ว้าผ ah, ูกม huh? ีหอดผู้เสด็ผู้สาเลยพี่น้องเลยซาด้วสัมภาอยู่ในปูมีกล้องเลยคุ้นๆบอทุกคนเสือแดงนะฮะคุ้นๆบอผูกอ๋อดังเลยยิงเด้สาวแพทย์นี่แม่นอยู่บ่เลยสาวแพทย์เลยนี่กันสาวแพทย์เลยไม่ได้ยิงแน่เนาะเอาสบายดีเด้อแพทย์คลิปนี้ก็อาจจะเสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขอใครทีา่าเชียงดังรบกวนไปเลยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคนบ่าว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่อง y ยูทูม่นายนภาชาแนลเนาะโดยพบพ่อการคลิปนี้ก็อยู่ข่างทางทุกคนเลย <c ười> กัใคร เครื่องคือเก้าแหละเนาะอยู่กับรถคุ่มพ่วงพี่น้องเลยพอดีตอนนี้กับใครใกล้สิบสัสแล้แหละก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิง้งเมื่อนี้เพิ่นก็ได้อาสามัคีกันร่วมสามัคีกันอันว่าเห็ดเรียกร่วมเนาะก็คืออันว่ามาเทเห็ดทางเบตง เส้นทางเขาบ้านโคกปลาวายนี่แหละพี่น้องเลยโดยเนาะเพิ่นกระเฮ็ดตั้งแต่ประตูโคงวัดออกมาเนาะโดยตอนนี้กามาหอดพี่แล้วเนาะแต่ว่าบบหูว่าจักเม็ดพี่น้องเลยเพิ่นกระเฮ็ดที่จะขังก่อนเพราะว่าทางมันหอมทางหน่อยเนาะ คันเห็ดพร้อมกันสิโบมี่ทางเที่ยวทางไปทางมางเพิ่นก็เลยเห็ดเที่ยวละขางว่าเห็ดฮอดอัน <c oughs> ปลาซาเพิ่นสีกลับขึ้นคือว่าสั่นเนาะเด,ดินเเวลารถมาก็สีประมาณนี้อค่อยๆไปกินน้องเลยทางเส้นทางกำลังก่อสร้างเนาะเดยว เครื่องขอยังบลายปอนไรก็ว่าจะมาถ่ายคลิปแล้วก็เอาขนมให้ผู้เฮ็ดทางกินเลยพี่น้อย <c oughs> งบในการเฮ็ดทางนี่ก็คือคนระดมระดมเงินชาวบ้านพี่น้อยเพื่อนลา หลังค่าละอันหาเซนกีบเนาะเป็นเงินบาทกับประมาณแปดร้อยกัวพี t, ่นอ้องเอ้ยรอบแรกเบิดงบไปแล้วเธอหนึ่งหอบที่สอง่นระดมเพิ่มอีกเพื่อนละสามเซนเนาะซึ่งข่อยกันยังไม่ได้จ่ายเพิ่นหอบสองกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า ยังหาเงินมาท่านแต่ระยะเส้นทางตอนนี้คุณเห็ดได้จักเม็ดแล้วเมื่อนี้มันบได้ถือกันว่านวยคอยเนาะเป็นซีระดมเป็นนวยพี่น้องเลยว่ามือหนึ่งนี่รวบกันจกักสามซีนวยกับประมาณนี่คนกับต้าสามสิบสี่สิบคุณมาจักเนาะ ยังไงลงมาเบิร์บบประมาณสามสี่สิบหลังคาเพิ่เอิรเ,เป็นหน่วยเป็นหน่วยป่ะปะประมาณซ้าวบ้านซ้าวหลังคาเรือนเป็นหน่วยหนึ่งเลลมือหนึ่งมีจักหน่วยก็โอบกันนะปะสี่หน่วยเนาะ ดยเนระดมเงินแล้วก็อ่าเกณฑ์ชาวบ้านมามาเทเองพี่น้องเอ้ยเททางเบตงเนาะเข้าหมู่บ้านโคกปะววยเด็กสิประมาณนี้นะมาเบิ่งความสามัคคีพี่น้องเอ้ยสามัคคีคือพลังมื้อนี้น่ะบ่แดดบ่แดดแหมบ่ได้แต่ว่าแดดมุกเท่าห้อนอบเอาพอสมควร คือคนซีโตกนี่แหละแต่ว่ายังไม่ทันโตขื้อเนาะเดี๋ยวพามาเบิง่งทางนี้กันเป็นตักแห่ตักทรายสบายดีเดอ้อบุรทุกคนเราปิดคักส่วนลายชิมีแต่ ผุ้ยิงมีแต่แม่บ้านเนาะปู่มีฮอดผู้เสดผู้สาเลยเพี่น้องเ,เลยมีกล้องเลยคุณคุณ้นบอทุกคนเสือแดงนะฮะคุณคุณ้นบอผู้ดังเล็ยิงเลยซาแพทย์นี่แม่นยุบเลยซาแพทย์นี่ กันสาวแพทย์เด็บริยิงแน่เนาะเอาสบายดีเด้เอแพทย์เนี่ยต้องให้คู่เลยพี่น้องเลยเป็นอะไดรคือว่าได้มาเหตุทางมาหนีินะฮะคือ่ให้อ้ายมาแพทย์เอาสบายดีบ่ทุกคนท่านละอ้าเอาไม่เยอะเอาเอาเอาไอาเห็ดเรียกบบ เป็นยังคือว่าปอไซหมวกแซ่กุ๊บม,มาเนี่นะบอไซหมวกนะโอ้ยประหยันแหล่ประหยัดดำปอขอต้องกันไม่เฮ้ย,ย,ยน้องคนกำลังอันเห็ดเวียยเนาะทุกคนพลงมาเห็ดเวียงรวมมาแทนม,มาแทนไอายอ่ปริมาวอไซ okay สายลุยแหงหมวกกุ๊บกับปใส่ คลิปนี้ก็อาจจะเสียงดังเนยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอยถ้าว่าเสียงดังลบกวนไปเลยอย่ามาเบิรงเพ่นเฮ็ดเลยพี่น้องเลยเพิ่นเลิกกับประมาณสี่ม่งสี่มงนี่แหละเนาะส5าอันอควรแต่ล้มน้ำพรมม่ดูบาด้านเฮือนเป็นกุหละอยูนีเพิ่นอาจจะอายอายคน้นอายมู หลายค้นเมันก็บเคิน์ก้องเป็นธรรมดา่าอยาอกน้องคนที่ซื้อดอกนรว่าด,ดังไดยมีเออมาหับพนักงานถ่ายผลิตน้ากระเปิด,ดเลย เ่ื่องานต,ต้านเย็บอ่ะตานเย็บสิเทียนมาบไข่ผลิตจิโอ้เด็ดให้ไงพี่เราเลยที่เรียวน้องอันน้องแพทรอแต่ก่อนเรามาเหตดทางเมื่อเดียวเมื่อที่สองเป็นไข่แต่นี้วนี่แหละหัวกุบกระไซน้องพี่น้องตากเด็ดจนอื่นกระไซเบิ่ด นองบยยในการเหตุทางในะการยังไม่ได้พอพี่น้องเลยสีนี่จะเผินสีเห็ดอัน,น <c oughs> คือว่าเห็ดกิโลหนึ่งก้อนเหมือันเนาะเพินก็นยังเปิดอันว่า ระดมอยู่เนาะเปิดหับบริจาคไปว่าบ้านใดอยากบริจาคบ,บริจาคคนละเล็กละน้อยซอยกันคนละไม้ละมือบนทางกี่พุ่นค่อนกลุ่มกุ้มในได้ขังทางด้านบนก็ทางแดนี่แหละเนาะ ตัดเอาครึ่งไปเลยด็นายบาดสบายดีเด้อป้าออกมานอกพี่มีแห้งหูได้บาดอยู่ใน่เราจักเสียงยังเป็นเสียงยังขึ้นหึ้นเนาะเมืยก็เมื่อยหูกระดับ ขายเมื่อนี้กะเเลือกำไรเล็กหน่อยเนาะพี่กศสิมาตัดไอเอ่ินกินเด้ก็ไม่ได้หลายดอกแต่ว่าน้ำใจเนาะตัดเลยน,นี่ <laughs> นับเบิง่งเด้อแต่จีว่าจับนวนเงินเด้อ <laughs> นาะุงเลือกอะไรหาหาหานกีบประมาณสิบาทเนาะอะ่าไรหาผากีบมาสิบบาทาแล้วเท่าไรในี่มันนี้ถูกลยหาทแม่ตัวนี้สิกซีิเนาะเนี่ยะีอ่าตัดอีกตัดเลย ห้าสิบหกสิบตัวน,นั้นทุงแล้วยี่สิบอัลติเมีขนมจีนหม้อล้งกระยาเพราะว่าไม่ได้กินอยู่แหละอยู่นี่เป็นนันวาอะไรก็ไม่กินสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะเงบป,ประมาณแสนหนึ่งเนาะแสนปลาย แสนสิบพันกีบแสนซาวประมาณสองร้อยบาททุกคนเลยอ่ะทำมาเป็นเงินบาทกันอ่ะหิวไปบ้างเลย<ป> <c oughs> ขายดีขายดี <c oughs> เอาอัน <c oughs> มาแบ่งคนกินแต่บวกเาว่าสิคู่กันหรือบอเนาะของมากันยังเดือยซัมนี่ <c oughs> ใ่ลอยใ่ปวดไปไหยแล้วเอ๊มึงยังไหาแล้ว,ลว <c oughs> <c oughs> อ,อ้องไปถือไปถือกล้องอยูงเนาะอ้าวเอาอันนี้เมนขอบใจขอบใจ เอาให้เพื่นกินอันนี้เทืดทางาปีนี้นะเฮืดจักเกัรลักก็ประมาณพันเมตรพันเมตรพันเม็ถือว่าพักพรกอนที่หนาหนึ่เสุอจอ,อตอนนี้เพื่อนเท็ดทางหนึง่งก็นอาแลยแบบว่าหรือว่าเล่นหนึ่งเลรแต่เป็นสกลับคื้นบอ่นนะนอะไรน ้าใจมาำยเด้บุคู่บุคู่กันซ้ำเนาะคนลายคนลายกัวคอรลายกัวขนมเดืดข้าใหญ่ายเด้อตืขนตืนงหตื เพิ่นคิงอ่ะเปิดหนาเพิ่นด้ของหวานเบิดเหเรือแต่ของแหงโอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ก่อโตโจ๊กคลิปก่อนบานโจบคลิปเนาะโมเมนต์วโจ๊ะเมื่อพักผ่อนก่อนพี่น้องเลยบันนี้ ว้าวมันยังได้ได้ซองสิ้นโดยเราก็คือถามในบ้านเพื่อนเมื่อกี้นี่ว่ากำหนดเพิ่นเซ็นหอดใสคือว่าหอดพันเมตรคือว่าส่เนาะแล้กก็สที่โจโกอนปีหนาปีในระ, <c oughs> ะดมเพชใไม่มาสั่นเนาะเพราะว่านี่ระดมขึ้นในชาวบ้านเองี่นอเลยกับทั้งทั้งเมืองคนกระโซอย,อย,อยู่เนาะแต่กระโอย่อ่า ให้่วนนึ่งกนนะพี่น้องเลยแต่กับ,บผมหูดอกว่าเป็นจำนวนเท่าไรเนาะกับบริบริหูรายละเอียดชัดเจนปันใดบริคุยกับเพื่อนถามเพื่อนกบผ้าเวเมื่อกี้นี้ันดิถามรัตตตอนไปเลยบริถามเพื่อนซำว่านสั่ง ก็สั่งกันว่าเททางนี่ได้จักอันเม็ดแล้วยังไม่ได้ถามเมื่อกี้นี่เนาะโดยอ่ะว่าลายแห้งเงาแห้งยืดจะได้ขอตัวจบคลิปกันเด้อพี่น้องเอ้ย <c oughs> ถ้าหากว่าว่าผิดพลาดประการใดก,ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจังใดก็ฝากติดตามรับชมฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจให้แม่ใน,ในายนภาได้เห็นคลิปต่อๆไปเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ขอก่าวคำว่าสบายดี